สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 4 มกราเปิดทำงานวันแรก นะครับ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนา เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ครับร่ำรวยเงินทองและที่สำคัญมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของท่านนะครับ วันนี้วันที่ 4 วันที่ 4เชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรไหม เขาบอกวันนี้เป็นวันหยิบสุขนะครับ ราศีวันนี้แจ่มใสเลย เหมาะกับการเริ่มต้น ตู้คอนเทนเนอร์เราอะ ตู้เนี้ยคือช่วงเนี้ยมึง ที่ประเทศที่เขาผลิตอะเขาแบบปีใหม่อะมันติดตู้เนี้ยใช้เวลามาเกือบ เดือน เพิ่งจะมาถึง นะครับยังไงเดี๋ยวก็จะพาไปดู นะครับ ตอนนี้ตู้กำลังลงเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ อันนี้ออฟฟิศก็ทำงานกัน เลยเขาไม่อยาก อะไรออกสื่อ เดี๋ยวผมพาไปออฟฟิศ วันนี้แดด ดีจริงๆ คือเมื่อตอนปีใหม่ ลมเย็นสบายนะลมเย็นสบายผมก็ไปเขาดาวแถวๆเนี้ย มาอยู่สมุทรปราการผมก็ไปชลบุรี เนี่ยผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรเวลา ตู้คอนเทนเนอร์มาลงอ่ะ มันชอบร้อน อากาศชอบร้อน นะฮะ ร้านเปิดละเปิดวันนี้วันแรกนะครับ เปิดวันแรกเซ็นลูกค้าก็มากัน มาดูกัน ผมไม่กล้าเดินไปขายข้างในอันนี้ของเตรียมส่งนะครับของเตรียมส่ง งั้นขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุปการะ พวกเรานะครับ อุปการ ของที่เตรียมส่ง ใจเย็นนะครับรอบนี้ไปเร็วๆ เดี๋ยวจะมารับตอนเที่ยงๆเนี่ยนะฮะ และนี่ของเตรียมส่ง นะครับ แล้วก็นี่เป็นออเดอร์ที่มาเมื่อวันสองวันนี้ นะครับ เขาก็เดี๋ยวเขาตรวจเช็ค คือตอนนี้ติดเที่ยงกันแล้วเขาไปลงของกันอยู่ นะครับแล้วก็ตรวจเช็คกัน นะครับ มี รุ่นใหม่มา ของเด็ก ปกติทีม X เขาไม่ค่อยนำเข้ารถพวกนี้มานะครับ ปีนี้เขานำเข้ามาเราก็เอาลองมาขายเขาดู รถเด็กอะรถเด็กนะไม่ใช่รถผู้ใหญ่ลองดูครับเกรดดีเลยนะครับ เกรดดีก็ตามราคาหน่อย ตามราคาหน่อย ตอนนี้ก็มีลูกค้ากำลังเยี่ยมชม กำลังชมจักรยานอยู่ ปีใหม่อะครับ ปีใหม่โบนัสออกนะครับ นี่ ตู้กำลังลงอยู่ กำลังลง วันนี้มีเป็นเสือหมอบนะครับ เป็นเสือหมอบมา เสือหมอบตัวขายดี เสือหมอบตัวขายดี โคล่ารถแมนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อะไรเอ่ยอะไรเหรออ๋อยาง สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณมากเลย
สีแดงมันหมด
ตอนนี้เขากำลังลงอยู่ กำลังเริ่มลงอยู่ วันนี้จะมา2ตู้นะครับ เป็น เสือหมอบ เป็นเสือหมอบ รถแมนนะครับ เป็นรุ่นใหม่ของปีนี้เลย นะครับ ตอนนี้เขากำลัง บรรจุ เข้าที่ โกดังนะครับทีนี้เราสต็อกไม่เยอะ ตอนนี้จักรยานมันก็เงียบๆนะเอาจริง มันเงียบๆเราก็เลยไม่ได้สต็อกอะไรมากมายนะครับ ตามเศรษฐกิจ เพราะช่วงโควิดเราก็ขาย ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเน้นพวก เฟอร์นิเจอร์ละนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกอุปกรณ์นิรภัยนะครับ พวก เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ ตอนนี้ธุรกิจส่งออก เมืองไทยดีนะครับ เรามีขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับอุตสาหกรรม นะครับสำหรับใครสนใจก็ มาชมนะครับจักรยานแล้วก็ ลดการนำเข้าลงมาแล้ว นะครับ จักรยานก็ไม่เยอะละตอนนี้จักรยานไม่เยอะก็มีเฟอร์นิเจอร์ นะครับ ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นพวกน้ำมัน ครับ เป็นพวกน้ำมันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำมันนะครับ น้ำมันเกี่ยวกับพวก อุตสาหกรรม นะครับ น้ำมันไฮดรอลิก ครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เราจะเน้นพวกอุตสาหกรรม และนี่ก็เป็นพวกน้ำมันเติมรถของแท้นะ คือตอนเนี้ยใครที่กลัว ของปลอม นะครับ ใครที่กลัวของปลอมมาสั่งที่เราได้เลย เนี่ย Dynamic Premier นะครับ ของเราแท้ๆเราเป็นตัวแทนจากปตท.โดยตรงนะครับ เราขายถูกเพราะว่าเนี่ยดู เราเอาเข้าขาย เห็นไหม เห็นไหม นะครับ พวกนี้ก็เป็นพวกอุตสาหกรรม เราก็มีทีมงานขนส่งนะครับมีทีมงานขนส่ง มีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดนะครับPerforma Syntec Plus นะครับ ตัวนี้มีของแถมด้วย เนี่ยครับเตรียมส่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เรามีบริการ นะครับ อันนี้ก็ไฮดรอลิก ถังใหญ่หน่อยนะครับ ขายไม่แพงนะบวกนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปใช้กัน นะครับ ตอนนี้ก็จักรยานเราก็เลยขายถูกๆขายถูกๆไปเลย ซื้อมาเยอะๆเราก็ขาย ไปเยอะๆ เอากำไรน้อยๆนะครับ เราก็ช่วงโควิดเราก็โกยกันไปแล้ว โกยแบบ โกยอื้อเลยนะตอนนี้ก็ไม่ไปปล่อยไป นะครับ ตามสภาพตลาด นะฮะ เราก็มีนะครับเราก็มีอยู่หลากหลายแบบอยู่นะครับสำหรับจักรยาน ไม่ใช่ว่าเรา แต่ว่า ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอาจจะมี300รุ่นอย่างเงี้ยตอนนี้ เหลือที่โชว์อยู่ก็ประมาณสัก100กว่ารุ่น นะครับ เพราะว่าดีมานด์มันไม่เหมือนเมื่อก่อน นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะ ส่ง เต็มเลยเนี่ยเต็มตรงนี้ เข้ามาในเนี้ย ไม่มีที่เดินเลยอยู่ข้างในเนี่ย ต้องใช้รถ6ล้อมารับเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ รถกระบะยังไม่ จะแทบจะไม่เต็มเลย นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลดราคาให้ สั่งกันมานะครับ เสร็จงานละ เที่ยงแล้วครับยังไงก็ ทานข้าวให้อร่อยนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขและขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่าน นะครับรักฉันถีบฉันบ้างนะที่รักสวัสดีครับ มาชมกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเลย แค่มาก็ถือว่าพาโชคพาลาภมาหาเราแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ ทางไปที่โกดังนะครับ ผมจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวหน้าประตูมหาวิทยาลัยหัวเฉียว มหาวิทยาลัยหัวเฉียวจะอยู่ประมาณกิโล19
พยายามออกคู่ขนานนะครับ แล้วขับตรงไปกลับรถที่เสาทางด่วนหมายเลข 22/22 เมื่อก่อนขึ้นสะพานตรงนี้อยู่ตรงหน้าโรงงานแคทเตอร์พิลล่าแล้วเข้าได้นะครับ สมัยก่อนตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับ มี barrier มากั้นเข้าแล้วจะเลยนะครับ พอเจอโรงงานนิสสันแล้วชิดขวาเอาไว้ให้กลับรถที่เสาทางด่วนหมายเลข 22/22 นะครับ หมายเลขทางด่วนจะอยู่ทางซ้ายมือของขาเสาด้านซ้ายนะครับ พื้นหลังเป็นสีเขียว ตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับ ตรงจุดยูเทิร์นจะอยู่ตรงข้ามกับสวนอาหารปิ่นแก้วนะครับ กลับรถเสร็จแล้วชิดซ้ายออกคู่ขนานตรงปั๊มบางจาก สังเกตโรงงานวอลโว่ยูดี หรือโรงงานสุกี้ MK เจอแล้วชิดซ้ายเอาไว้ 500 เมตร จะเจอทางเข้าอยู่ตรงคอสะพาน มีป้ายโกดังจักรยาน Nateeb สีแดงๆ เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้ว เข้ามา สังเกตสามแยกแรกนะครับ พอเจอสามแยกแรกให้เลี้ยวขวา พอเจอปุ๊บโกดังแรกเลย ประตูที่เลี้ยวประตูที่3นะครับของโกดังแรก จะมีป้ายสีแดงๆอยู่ว่าโกดังจักรยาน เลี้ยวเข้าไปเลยครับ จอดด้านใน หรือทางขวา
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยาน Nateeb มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
มีค่ะ